เป็นเรื่องที่ดีวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เรามีโอกาสในการทำความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นเจตนารมณ์ดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็มันเป็นความงดงามในธรรมะพุทธเจ้าที่เมื่อเรารู้ว่าผิดเราก็ทำคืนต่อธรรมอาจารย์รู้ว่าอาจารย์ผิดอาจารย์ก็ทำคืนต่อธรรมซะเช่นเดียวกับพระเช่นเดียวกันก็เมื่อรู้ว่าผิดก็สามารถทำคืนต่อธรรมได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์วันนี้จริงๆหลวงตาสินทรัพย์ท่านโทรมาเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนแต่งานอาจารย์เยอะมากวันนี้ทั้งวันเลยวิ่งตั้งแต่เช้าก็เลยโอเคตอนเย็นเรามีเวลาเหลือก็เลยตัดสินใจว่าจะมาเพราะหลวงตาท่านบอกว่าพระประหลัดธีระท่านเมตตาอาจารย์อยากจะขอโทษกับสิ่งที่เคยผ่านมาอาจารย์ก็เลยว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะเข้ามากราบท่านเองให้ไปที่ไหนอะไรเงี้ยท่านก็นัดที่นี่ที่ เมืองโบราณก็พอเวลาเสร็จงานปุ๊บก็รีบให้แอดมินบึ่งรถมาที่นี่อะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่ได้พักเลยทั้งวันเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ท่านแล้วก็กราบขอบพระคุณหลวงตาสินทรัพย์กับพระอาจารย์ตะวันที่เมตตาเป็นสื่อกลางในการเคลียร์ใจก็อยากจะฝากเลยคนที่มีปัญหากันอยู่ในสังคมในเรื่องของการเผยแผ่ธรรมะถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันผิดเนี่ยสามารถชี้แจงแก่อาจารย์ได้แต่ขอให้เป็นหลังไมค์จะดีที่สุด อย่าเอาไปแบบไปประจานกันไปแขวนกันมันไม่เหมาะสมกับคนที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอะไรเงี้ยเพราะว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยการสอนธรรมะเนี่ยเราควรจะมีเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเสริมส่งในการที่ทำให้พระศาสนาเนี่ยสืบทอดต่อไปได้อย่างเจริญวัฒนาสถาพรก็เลยฝากไว้ถ้าใครมีปัญหาอะไรกับอาจารย์อยู่เงี้ยเมตตาอาจารย์เถอะอาจารย์มีเจตนาที่ดีในการจะเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนถ้าผิดอะไรชี้โทษแก่อาจารย์ถ้าอาจารย์เห็นตามธรรมอาจารย์จะทำคืนต่อธรรมแล้วก็จะสำรวมระวังในการแก้ไขตัวเองให้ยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมก็ตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีก็อนุโมทนากับทุกคนด้วยเนาะ
สาธุ เฮ้ยแล้ว